สวัสดีครับทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ลงมาในบ่อมาดูน้องนาตัดผักกันนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ยังถือว่าเป็นช่วงอากาศ หรือเข้าอยู่ใน อากาศหนาวนะครับ ผักบุ้งก็ยอดอาจจะยังไม่สวยเข้าที่เข้าทางเท่าที่ควรนะครับ ครับและผมเชื่อว่าอีกไม่นานนะครับ อากาศหนาวก็คงจะไป และอากาศร้อนก็จะย่างเข้ามานะครับ ในช่วงฤดูเอ่อ เดือนมีนาเมษาพฤษภาอะไรแบบนี้นะครับ ก็ ผมคิดว่าอากาศนั้นค่อนข้างจะร้อนนะครับ และ การปลูกผักบุ้งนั้นก็จะยากไม่แพ้กับช่วงฤดูหนาวนะครับ ครับทำไมผมถึงได้พูดแบบนั้นครับ ในช่วงฤดูร้อนนะครับ เพื่อนๆลองนึกดีๆนะครับ ผักบุ้งบางครั้งเขาก็จะปรับ ตัว ในช่วงฤดูหนาวได้ดีฝ่าช่วงร้อนๆนะครับ ร้อนๆนี่ถึงกับเหี่ยวเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงกลางวันกลางวันนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตกันดีๆนะครับ ช่วงกลางวันนั้น ถ้าผักบุ้งเขาเริ่มเหี่ยวนะครับ ในช่วงกลางวัน คือพูดง่ายๆว่าจะจะเหี่ยวเหี่ยวกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับ ให้ระวัง โรคเอ่อ รากเน่าโคนเน่าให้ดี เพราะในช่วงฤดูร้อนนั้นก็เป็นช่วงอีกช่วงหนึ่งนะครับ เป็นอีกช่วงฤดูหนึ่งที่ปลูกผัก ยากไม่แพ้กับในช่วงฤดูหนาวนะครับ ครับ เพราะว่าในช่วงฤดูร้อนนั้นนะครับ ผมเองจะย้อนกลับมาใช้ ฮอร์โมนเร่งรากและแตกแขนงมากกว่าในฤดูหนาวนะครับ ในฤดูหนาวอาจจะมีผ่อนผ่อนไปบ้าง แต่ถ้าถ้าในช่วงฤดูร้อนนะครับ ฮอร์โมนเร่งรากและแตกแขนงนั้น ผมจะใส่ทุกครั้งที่ผมฉีดยาเลยนะครับ ก็ขอแนะนำเพื่อนๆนะครับ ว่าให้ดูแลรักษาระบบรากของผักบุ้งให้ดีๆนะครับ ก็จะต้องมีเชื้อราบ้างนะครับ ในช่วงฤดูร้อนนั้นนะครับ เพราะว่าในช่วงฤดูร้อนนั้นก็ร้อนทั้งอากาศ ร้อนทั้งน้ำในบ่อนะครับ ผักบุ้งก็อาจจะปรับตัวได้ยากนะครับ ก็ถ้าในฤดูหนาวผมก็ว่าผักบุ้งเขาจะปรับตัวได้ยากกว่า แต่ร้อนๆนี่ผมว่าน่าจะยากยิ่งฝ่านะครับ ก็ผักบุ้งก็คงจะเปรียบเทียบกับคนก็คงจะคล้ายๆกันนะครับ หนาวๆนั้นถึงค่อนข้างจะหนาวทุกแต่ทุกคนก็มีความสุขดีนะครับ มีความสุขดี แต่ถ้าร้อนนั้นนะครับ ก็ร้อนกันแบบ เครียดทำให้เราเครียดได้นะครับ ผักบุ้งเขาก็ คล้ายๆกันกับ คนเรานะครับ เพราะฉะนั้น ระบบรากของผักบุ้ง จะเสียได้ง่ายฝ่าในช่วงฤดูหนาว ในช่วงฤดูหนาวนั้นนะครับ ผมเองฮอร์โมนเร่งรากและแตกแขนง ผมจะไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอาจจะใช้น้อยลงเลยก็ว่าได้ หลังจากที่เราทำระบบรากของผักบุ้งให้ดีนะครับ ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกครั้งที่เราฉีดยานะครับ เราควรที่จะ ใส่ฮอร์โมนเร่งรากและแตกแขนงใน ช่วงฤดูร้อนนะครับ เพราะว่า ความร้อนของน้ำในบ่อนะครับ บวกกับอุณหภูมิที่ร้อนบนอากาศนั้นจะทำให้ผักบุ้งเขา ปรับตัวได้ยากนะครับ ก็ขอแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ในช่วงฤดูร้อนบางครั้งก็อาจราคาผักบุ้งก็อาจจะดีได้นะครับ เพราะว่าบางทีผักบุ้งเสียเสียเลยนะครับ คำว่าเสียเสียเลยนี่ให้เพื่อนสังเกตกันดีๆนะครับ ถ้าผักแปลงผักบุ้งของเรา สู้ร้อนไม่ไหวจริงๆ แปลงไหนที่ระบบรากไม่ดี ผักบุ้งนั้นเขาจะเหี่ยวในช่วงกลางวันร้อนๆนะครับ เขาจะเหี่ยว นั้นให้สังเกตได้เลยนะครับว่าผักบุ้งนั้นอาการไม่ดีที่ที่ระบบราก เพราะว่าถ้า ผักบุ้งที่ดีและแข็งแรงนะครับ เขาจะไม่เหี่ยวในช่วงกลางวันนะครับ ยังไงเขาก็จะไม่เหี่ยวต่อให้เขาร้อนได้ยังไงเขาก็จะไม่เหี่ยว เพราะว่าเขาก็จะปรับตัวได้ แต่ถ้า ผักบุ้งเขาเริ่มที่จะเหี่ยวในช่วงกลางวันนะครับ ให้สันนิษฐานไว้เลยนะครับว่า ระบบรากของผักบุ้งนั้นเริ่มที่จะมีปัญหาแล้วนะครับ ก็ขอแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้ดูแลรักษา ระบบรากของผักบุ้งให้ดี เพราะว่าผักบุ้งนั้น ถ้าเขาไม่เป็นโรคอะไรนะครับ เขาก็สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ให้เราทุกวันนะครับ แต่ผักบุ้งเขาก็ต้องการดูแลที่ดีนะครับ เขาก็ต้องการการดูแล ที่ดีจากเราเช่นกันนะครับ ก็ผักบุ้งก็คือสิ่งหนึ่งที่มีชีวิตบนโลกนะครับ ก็ต้องการการดูแลรักษาดีๆนะครับ ครับ เพราะฉะนั้นผมเอง ที่ผมพูดได้แบบนี้ก็เป็นเพราะว่า <coughs> ผมเองก็มีประสบการณ์จากการตัดผักบุ้งได้ประมาณเจ็ด หกเจ็ดมีดนะครับ แล้วก็ เหี่ยวเหี่ยวนะครับ แล้วก็รากก็จะเริ่มดำนะครับ และผักบุ้งก็จะเป็นรากเน่าโคนเน่าก็สรุปว่า มีดเจ็ดมีดแปดก็จะต้องรื้อทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าระบบรากของผักบุ้งนั้นเขาเสียหมดเลยนะครับ เสียง่ายฝ่าในช่วงฤดูอื่นๆอีกนะครับ ถ้าระบบรากของผักบุ้ง นะครับ ก็ อันนี้ก็ ลองลองสังเกตกันดีๆนะครับ ผมทำคลิปขึ้นมาไม่ใช่เพื่อที่จะ สร้างคอนเทนต์ให้เข้าตัวเองนะครับ แต่ว่า ผมก็จะต้องทำคลิปนะครับที่ดีและมีประโยชน์ และมีความรู้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่ เริ่มที่จะเข้ามาปลูกผักบุ้งนะครับ แต่คนที่เขาเก่งๆแล้วเขาก็จะรู้นะครับ หมายไม่ได้หมายถึงตัวผมนะครับ ก็หมายถึงคนที่เขาปลูกเป็นแล้วเขาจะรู้ดีครับ